สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟปรุงบอลนะครับ อี พี นี้มาว่ากันในเรื่องราวของฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันเขมรลั่นอีกนิดเดียวเราจะเป็นแชมป์อาเซียนเวียดนามคอมเมนต์เดือดหลังชนะไม่ขาดโดนกัมพูชาขึงเกือบไม่รอดอยู่ ยี่สิบสาม สอบผ่านเพรสซิ่งเหมือนญี่ปุ่นแบ็กซ้ายปัญหาระดับชาติต้องเร่งแก้ไขเจริญศักดิ์วงกรห้านาทีมีค่าเฉิดฉายเกือบยิงได้ ไปดูข่าวคราวของเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยนะครับลงมาแล้วนะครับเดบิวต์ในศึกของฟุตบอลถ้วยรูแวนครับ ใครได้ดูศึกฟุตบอลถ้วยรูแวนครับบ้างนะครับเซเรโซโอซาก้าครับวันนี้นะฮะเอาชนะไป ห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นคิวของเจ้าเท่เจริญศักดิ์ครับได้เดบิวต์ในลีกสูงสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับทางสโมสรเซเรโซโอซาก้าซึ่งเกมนี้โอ้โหเกือบยิงได้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่ารอกันมาสักพักเลยแล้วครับสำหรับปีกตัวจี๊ดของทีมชาติไทยในการไปเล่นที่เจลีกนะครับสำหรับเจริญศักดิ์วงกรก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตามตอนนะนะครับก็ตามนั้นแหละครับก็ต้องรอลงในศึกของฟุตบอลถ้วย และที่สำคัญเนี่ยพอลงมาแล้วเฮ้ยเฉิดฉายนะครับทำผลงานได้ดีแล้วครับสำหรับเจ้าเท่เองผมว่ามีโอกาสนะครับได้เห็นเจ้าเท่ในเจลีกหนึ่งบ่อยๆอย่างแน่นอนในการลงสนามให้กับเซเรโซโอซาก้าท่านผู้ชมวันนี้นะครับเล่นในศึกของฟุตบอลถ้วยก็ถือว่าประเดิมได้สวยเลยนะครับกับพาทีมชนะ ห้าหนึ่ง เนี่ยท่านผู้ชมครับเจ้าเท่มาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าสมกับการรอคอยนะครับเดบิวต์เกมแรกนะครับเออก็ถือว่าโชคดีกว่าหลายๆคนนะทั้งสุภโชคและก็เอกนิษฐ์นะครับเกมแรกพากันแพ้นะ เกมแรกของเจริญศักดิ์วงกรก็ชนะท่วมท้นแล้วครับ ห้าหนึ่ง นะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆของนักเตะไทยของเรานะครับไม่มีรายชื่อนะครับในทีมชาติชุดนี้ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเออยังไม่ได้ลงสนามโค้ชอิชิก็ออกมาให้เหตุผลแล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่เรียกเจริญศักดิ์วงกรก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงทีมชาติณตอนนี้เองเนี่ยปัญหาระดับชาติไปแล้วครับสำหรับแบ็กซ้ายอะนะไปดูข่าวจากทางฝั่งของเพื่อนบ้านกันหน่อยนะครับเขมรนะฮะโอ้โหออกมาโวหนักเลยบอกว่าอีกไม่นานเขมรจะสามารถคว้าแชมป์ AFF ได้นะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เวียดนามเพิ่งให้ความหวังไปนะครับในนัดเกมอุ่นเครื่องชนะไป สองหนึ่ง ยิงน้อยเป็นเหตุแล้วครับก็เล่นเอาสื่อเวียดนามตอนนี้ออกมาพูดถึงหลังเกมกันยกใหญ่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติเวียดนามนะครับเป็นเอาเวียดนามนี่กังขาในฝีมือของโค้ชคิมซังซิกแล้วนะในตอนนี้ท่านผู้ชมหลังจากที่แกจัดตัวผู้เล่นลงนี่ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะเป็นชุดที่คว้าแชมป์อาเซียนคัพที่ผ่านมาก็ชุดนี้แหละขาดเพียงแค่ราฟาเอลซันแต่เพียงเท่านั้นนำทัพมาโดยเหงียนกวางไฮนะครับวันตรานอย่างนี้ท่านผู้ชมนะ เหงียนแทนซุนนะเหงียนทวางดึกไอ้นี่เจ็บด้วยนะครับเหงียนทวางดึกนี่เจ็บด้วยนะครับ เออฟาร์มตวนไฮอย่างนี้ท่านผู้ชมครับดุยมันเนี่ยตัวหลักทั้งนั้นเลยรวมถึงเตียนดุงด้วยนะครับสื่อเวียดนามออกมาพาดหัวตัวใหญ่แล้วครับบอกว่าชัยชนะครั้งนี้เผยให้เห็นปัญหาต่างๆมากมายของทีมชาติเวียดนามว่าซั่นนะครับเออวิตกกังวลกันอยู่พอสมควรเด้อซึ่งใครได้ดูก็เห็นชัดนะครับว่าครึ่งเวลาหลังนี่แม่ทางฝั่งของเขมรเก็บเรียบนะผู้ชมครับเล่นดีกว่าทีมชาติเวียดนามเฉยแหละครับสำหรับกัมพูชาถือว่าเขามีการพัฒนานะเพราะว่ากัมพูชาชุดนี้ก็อุดมไปด้วยนักเตะโอนสัญชาตินะครับแล้วก็นักเตะลูกครึ่งกัมพูชาที่มีอยู่เต็มทีมนะครับจัดชุดใหญ่ใส่เวียดนามเหมือนกันแต่ทางฝั่งของเวียดนามนี่ตอนแรกนึกว่าจะมาหยอกนะฮะเขาไม่หยอกด้วยเลยสิทีนี้นะครับเขมรเอาจริงท่านผู้ชมเออเกือบโดนนะครับถ้าเสมอ สองสอง นี่ผมว่าโอ้โหอยู่กันไม่ได้ทั้งประเทศนะฮะสำหรับเวียดนามเดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามกันหน่อยนะครับว่าเขาออกมาแสดงความเห็นอย่างไรกันบ้างกับชัยชนะ หนึ่งสอง ครับในครั้งนี้ของทีมชาติเวียดนามแหละครับคอมเมนต์ท่านแรกครับบอกว่าแค่โดนยิงลูกเดียวก็ช็อตกันทั้งทีมแล้วว่าอย่างนั้นนะฮะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเวียดนามไม่มีชวนซ้อนไงคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า เดาตั้งแต่แรกแล้วเราเสียสละไม่กี่ปีให้ทูชิเย่นั้นได้สร้างรากฐานให้กับเยาวชนทีมชาติซึ่งปัจจุบันยังใช้นักเตะรุ่นโบราณไดโนเสาร์อยู่เลยกวางฮายังมีชื่ออยู่ในทีมไม่เคยคิดที่จะใช้เยาวชนกับเขาบ้างหรือนะฮะอ้าวเดือดแล้วครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะฮะบอกว่าหวังว่าเวียดนามจะผ่านเข้าชิงชิงแชมป์เอเชียนะจากอินโด <laughs> คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าโอ้โหเกิดขึ้นได้อย่างไร เหมือนเวียดนามเล่นกับบาร์เซโลนาโอ้ขนาดนั้นเลยนะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าโชคดีแล้วที่ไม่โดนตีเสมออย่าอ้างว่าเป็นการทดสอบทีมเพราะคุณเอาชุดใหญ่ลงทำการแข่งขันถ้าเล่นกับประเทศไทยมาเลเซียอันดับฟีฟ่าคงลดลงไปกว่านี้แน่คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่านี่เรากำลังเล่นอยู่กับกัมพูชานะแต่คุณกลายเป็นฝ่ายที่ไปไล่บอพวกเขาคุณกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับเอาตั้งคำถามแล้วคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าขาดทุนมากเวียดนามเสียหน้าในระดับแชมป์อาเซียนทำได้แค่นี้เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่านี่เราเจอกัมพูชาหรือยุโรปถึงขนาดนั้นนะคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าถ้าต่อเวลาไปอีกสิบนาทีเวียดนามคงโดนตีเสมออย่างแน่นอนทางฝั่งของเวียดนามนี่เดือดนะไปดูทางฝั่งของกัมพูชากันหน่อยท่านผู้ชมครับเป็นใครก็โวได้ท่านผู้ชมครับทีมรองบ่อนนะต่ำชั้นกว่าแต่สามารถที่จะต่อกรกับแชมป์อาเซียนได้ขนาดนี้คอมเมนต์แฟนบอลกัมพูชาท่านแรกนะครับบอกว่านัดนี้เล่นได้ดีมากๆเลยโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังนะครับคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเราน่าจะหานักเตะดีๆมาเพิ่มอีกสัก สองสาม คนที่มีคุณภาพที่ดีในตำแหน่งของเกมรุกเป็นไปได้โอนมาเลยเพราะคุณภาพนักเตะภายในชาตินั้นยังไม่ตอบโจทย์คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเกมวันนี้ทำได้สุดยอดมากๆสำหรับกัมพูชาคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า นักเตะโอนสัญชาติของเราทำผลงานได้โอเคเลยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าณจุดนี้ถ้ารัตนาเชื่อใจตัวเองสักนิดก็จะสามารถตีเสมอใส่ทีมชาติเวียดนามได้ซึ่งเราก็มีโอกาสสูงที่จะคว่ำทีมแชมป์จากอาเซียนคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าคงอีกไม่นานเราคงจะคว้าแชมป์อาเซียนได้อย่างแน่นอนถ้าคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าอัญมณีของเขมรกำลังเฉิดฉายความเร็วและพลังของเรากำลังสูสีกับทีมแชมป์คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าไม่เลวเลยสำหรับครูชาวเวียดนามคงไม่กล้าเชิญเราอีกต่อไปเพราะพวกเขากลัวจะเสีย ranking คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าพยายามให้หนักขึ้นนะมาถูกทางแล้วนะฮะเขาใช้โค้ชญี่ปุ่นท่านผู้ชมครับก็ถือว่าดีเลยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่า เราเองเสียโอกาสมากในครึ่งเวลาหลังถ้าเราคมมากกว่านี้คงเอาชนะเวียดนามชุดนี้ได้ด้วยคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเล่นแบบนี้ในครึ่งเวลาหลังถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าแพ้แต่ดูดีนะ <laughs> คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่ากัมพูชาทำได้ดีกว่าเวียดนามคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับบอกว่าเราเล่นดีมากผมรู้ว่าเวียดนามเก่งมากผลที่ได้คือแฟนๆดีใจมากวันนี้พวกเรารอแทบไม่ไหวในวันที่ ยี่สิบห้า เฮ้อแชมป์อาเซียนโดนเขมรลูบคมเขาให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะนะฮะท่านผู้ชมเรื่องราวต่อมาไปดู ผลงานของทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีของเรากันหน่อยนะครับประเดิมนัดแรกไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็ได้ไลฟ์สดดูเกมด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเฮ้ย ต้องร้องเฮ้ยเลยนะผิดหูผิดตาแล้วครับในสไตล์การเล่นของโค้ชนิชิกายะแล้วฮะท่านผู้ชมครับ ผ่านฮะก็ต้องบอกว่ามีทรงนะครับโดยเฉพาะผมชอบมากสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยจังหวะการ pressing นี่โอ้โหเด็กชุดนี้ วิ่งไม่มีหมดท่านผู้ชมครับ นะกดดันตั้งแต่แดนบนแล้วครับโอ้โหวิ่งใส่ไม่ยั้งเล่นเอา ยู เอ อี ไปไม่เป็นเหมือนกันท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะเขาเองเนี่ยจะต้องไดเรกบอลอย่างเดียวเพราะว่าโดนเด็กไทยวิ่งใส่แล้วฮะท่านผู้ชมครับเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ทำให้สมกับอดหลับอดนอนนะฮะ <laughs> เออก็สนุกนะฮะท่านผู้ชมครับที่สำคัญเนี่ยท่านผู้ชมเพิ่งรวมตัวกันด้วยสำหรับเด็กชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูจากสงขลาโดดเด่นมากนะครับ super save ไปหลายลูกเลยทีเดียวสำหรับสรวัตรโพสมันนะครับ นะฮะเออเข้าตาเลยนะถือว่าสอบผ่านนะครับและค่ำคืนที่ผ่านมานะครับผู้เล่นหลากหลายคนในชุดนี้ผมชอบนะเพราะว่าโค้ชอิชิกับโค้ชนิชิกายะเนี่ยเขาไปดูมาด้วยตัวเองในทีสองแล้วก็ทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นชัยพลอดทนจากนครปฐมอัธพลแสงทองจากนครปฐมนะครับณัฐวุฒิวงศ์สว่างเนี่ยจาก บี จี นะครับภัทรพลศึกษากิจจากสุโขทัยกิติพัฒน์กุลภาจากระยองนะครับพิชิตชัยเสียงกระโทกจากโปลิสทีกวินจันศรีจากอยุธยาชานนท์จากจันทบุรีท่านผู้ชมครับสิทธาบุญหลาจากการท่าเรือคคณคำยกจากเมืองทองเสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์พันธมิตรประพันธ์จากประจวบธนาวุฒิโพชัยจากหนองบัว นรากรแก่งกระโทกจากอยุธยาสิริภพวันดีจากชลบุรีปฏิพันธ์ชัยโพเทพจากชัยนาทโอ้เด็กคนนี้น่าจับตามากเบอร์แปดเนี่ยท่านผู้ชมครับชวันวิทย์แซ่เล้านะครับเออจากพรามแบงคอก กองหน้าก็มียศกรบุรพานะครับจากประจวบ ชินวัฒน์ประจวบมอนนะครับจากเชียงรายแล้วก็ธีรพัฒน์ปรือทองนะครับจาก บี จี เฮ้ยโดดเด่นทั้งทีมเลยนะเมื่อคืนนี้นะครับถือว่าต่อบอลกันเนี่ยบอล first touch ค่อนข้างดีไม่มีลั่นถ้าเทียบกันกับ ยู เอ อี เมื่อคืนนะ ยู เอ อี เมื่อคืนนี่ลั่นตลอดนะท่านผู้ชมแล้วก็ออกบอลไม่แม่นด้วยเรานี่ขาดแค่ความละเอียดท่านผู้ชมครับกับจังหวะสุดท้าย ถ้าจังหวะสุดท้ายเราละเอียดนะเมื่อคืนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสี่ศูนย์น่ะสำหรับไทยนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็ต้องบอกว่าการเจอกับ ยู เอ อี พวกตีนตะขอเราเนี่ยมันดักทางบอลดีครับมันอ่านเกมได้ดีนะครับบวกกับความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับเขาส่งบอลไม่แม่นเขาก็มีวิธีการโจมตีเราก็คือการโยนใส่ทางด้านข้างพอโยนใส่ด้านข้างไม่ได้นะครับก็อาศัยการเลี้ยงกินตัวเขากรอบเขตโทษให้ไทยทำฟาวล์ ดูฮะนี่แหละครับหัวหมอนะฮะฟุตบอลสไตล์อาหรับนี่ต้องบอกว่าฟุตบอลฉลาดนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาโดนจุดโทษก็อย่างที่ เออใครได้ติดตามไฮไลท์ผมในการไลฟ์สดเมื่อคืนก็คงจะเห็นนะครับว่า เราก็วิเคราะห์ไปตามสภาพเกมเนาะก็เห็นชัดเลยนะครับว่า ยู เอ อี เองเนี่ยสู้เด็กไทยไม่ได้นะครับก็อาศัยการเลี้ยงกินตัวเอาฟาวนะครับไงก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมครับสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปีชุดนี้ผ่านเป็นอนาคตให้กับทีมชาติไทยได้เลยนะครับในการต่อยอดไปยังซีเกมนะซีเกมนะถ้าชุดนี้ไปเนี่ยโอ้ยมีลุ้นแชมป์อ่ะในความรู้สึกผมนะก็ให้กำลังใจน้องๆกันต่อค่ะเก็บตัวกันไม่นานนะครับเนี่ยถือว่าเล่นเป็นทีมเวิร์กได้ดีมากและโค้ชอินิชิกายะตาถึงอยู่พอสมควรแล้วก็ทำทีมออกมาได้ดีมากนะครับเป็นปัญหาระดับชาติไปแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆตอนนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับแหม่ทิศธรอักษรศรีเมื่อวานนี้เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผ่านสื่อมันหมาดเลยนะครับและน้องเองยังได้ตอบคำถามสื่อด้วยที่สื่อยิงคำถามไปนะครับเกี่ยวกับแบ็กซ้ายเหลือเพียงแค่คนเดียวภายในทีมคิดยังไงไม่แน่ใจว่ามันถูกแรงกดดันที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าบาดเจ็บก่อนหน้านั้นเนี่ยโค้ชคงทราบไปแล้วนะครับแต่การถอนตัวในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าเกิดขึ้นนะนะซึ่งโค้ชอิชิเองก็เรียกสันติภาพจันง่อมครับเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของทิตธรอักษรศรีนะท่านผู้ชมแน่นอนว่าปัญหาอย่างนี้เองเนี่ยต้องเร่งแล้วนะต้องเร่งแก้ไขเพราะว่าเฮ้ยถ้าปล่อยไปนานๆเนี่ยนะครับไม่ส่งผลดีแน่ๆเพราะหลายปีที่ผ่านมามันเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าจุดบอดของไทยเนี่ยอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายถ้าเกิดว่าไม่มีอุ้มอยู่นะเวลาที่อุ้มไม่มีในทีมชาติเนี่ยนะครับตำแหน่งของวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นปัญหาตลอดนะครับหลังๆมาดีขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันสามารถโยกนิโคลัสนิเกลสันเนี่ยไปยืนในตำแหน่งนั้นได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าปล่อยไว้มันคงไม่ดีแปลกใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ทีมชาติไทยเนี่ยมีฐานข้อมูลของนักเตะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งแล้วก็นักเตะไทยคือเขาสเกลล่วงหน้าไปแล้วทั้งนักเตะลูกครึ่งแล้วก็นักเตะไทย แต่ก็ต้องยอมรับว่าปัญหาอาการบาดเจ็บมันก็ทำให้โค้ชอิชิเองเนี่ยจะต้องปวดหัวแล้วครับเพราะว่านักเตะหลายคนที่เป็นตัวหลักที่เป็นตัวท็อปอยู่ใน list รายชื่อท็อปๆเนี่ยต่างก็พากันนัดเจ็บนะครับแม่ก็มาเจ็บพร้อมกันในช่วงนี้แบบนี้เองเนี่ยต้องหาเพิ่มแล้วละครับในตำแหน่งนี้นะไปดูลูกครึ่งไทยในยุโรปดูครับผมเชื่อว่าใน list รายชื่อมันมีอยู่แล้วนะครับส่วนนักเตะภายในประเทศเนี่ยถ้าฝีเท้าถึงเนี่ยผมเชื่อว่าโค้ชอิชิเรียกอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาการเรียกตัวตอนนี้เองเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าหายากจริงๆในตำแหน่งของวิงแบ็กซ้ายนะครับที่เข้าใจในแท็กติกของโค้ชด้วยส่งผลนะกับการอุ่นเครื่อง FIFA Day ในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมครับก็จ้อโพดนะฮะใช้คำว่ามันกระชั้นชิดเกินไปนะครับกับการมาถอนตัวในครั้งนี้นะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะลงทำการแข่งขันแล้วกับทางอัฟกานิสถานนะครับเป็น International A Match ด้วยเก็บคะแนน Ranking FIFA World นะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าการเจอกับทีมอันดับที่ต่ำกว่าอย่างอัฟกาหนึ่งร้อยห้าสิบของโลกเนี่ย ถ้าชนะได้บวกสามนะครับ เออเสมอเนี่ยลบหนึ่งนะถ้าแพ้ลบหกนะฮะท่านผู้ชมก็ต้องให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราแล้วครับคนที่ปวดหัวมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นโค้ชอิชินะครับท่านผู้ชมครับเอาส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราก่อนที่จะไปลุยศึกเอเชียนคัพนัดแรกกับศรีลังกาแล้วครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟปรุงบอลกันหน่อยนะครับ อี พี นี้ผมขอบคุณทุกท่านขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ